เรียนทนายนี่ยากไหมล่ะอยากไปทางนี้แต่กลัวไม่รอดโอ้ยรอดดิครับ เออคือ อยากให้ทุกคนตั้งตั้ง mindset อย่างนี้ว่าแบบ ไม่มีใครเรียนแล้วรอดหรือไม่รอด ทุกคนรอดหมดแหละ แต่คำว่ารอดเนี้ยมันผสมอะไรที่ทำให้รอดความตั้งใจความพยายามความถนัดในตัวบุคคล แล้วก็ พรสวรรค์ก็มีความเป็นส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าความพยายามก็เป็นส่วนหนึ่งแต่โตแล้วต้องรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยถนัดด้านการจำแค่ไหนถนัดด้านด้านการวิเคราะห์หรือเปล่า บางคนถนัดคณิตศาสตร์มากกว่าหรือเปล่า หรือบางคนถนัดวิทยาศาสตร์มากกว่าหรือเปล่า เนี่ยตอนพอโตขึ้นแล้วเราต้องรู้แล้วว่าเราถนัดอะไรกันแน่ คำว่าถนัดกับคำว่าชอบไม่เหมือนกันนะ ถนัดคือถนัด ชอบคือชอบบางทีความที่สิ่งที่เราชอบอาจจะไม่ถนัดก็ได้ สิ่งที่เราถนัดอาจจะไม่ชอบก็ได้ เออดังนั้นอาจจะต้องแบบดูตัวเองก่อนว่าตัวเองอ่ะแบบ เขาเรียกว่าถามคนอื่นก็ได้เพื่อเพื่อ recap ตัวเองถามพ่อถามแม่เราก็ได้ว่าเราถนัดอะไร เราเก่งด้านไหนแบบความจำหรือเปล่าว่าการคิดวิเคราะห์หรือเปล่าหรือว่าชอบแบบวิทยาศาสตร์หรือเปล่าเก่งกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่ฟุกถนัดอะไรครับพี่เหรอ พี่เหรอ พี่พี่รู้สึกว่าพี่ถนัดเรื่องแบบพวกด้านความจำการวิเคราะห์พี่ชอบ ใช่แบบพี่ชอบแบบด้านการจำด้านการวิเคราะห์อะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่า เออพี่ ก็ไม่แพ้ใครอ่ะตอนอยู่สมัยรัฐศาสตร์มทก็ไม่แพ้ใครด้านความจำอ่ะของเพื่อนเนี่ยแหละในคณะ ใครมาก็ได้หมดเนี่ย แต่ชนะหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะ